วิธีที่จะทำให้ราชาวิญญาณคำสาปอย่างสุคุนะเนี่ยรอดพ้นจากการที่ถูกยูจิแทงด้วยดาบเพชฌฆาตนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็มีพี่ท่านหนึ่งเนี่ยได้คอมเมนต์เข้ามานะครับเราก็เลยมาเสนอต่อนะครับเพื่อที่จะดูว่าพี่ๆเพื่อนน้องๆเนี่ยคิดเห็นด้วยวิธีไหนนะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีไหนเนี่ยเป็นไปได้บ้างนะครับเฮ้ยแต่พูดมาซะนานเลยก็ต้องขอสวัสดีแฟนคลับเรื่อง jujutsukaisen หรือมหาเวทผนึกมารด้วยนะครับและรวมถึงแฟนคลับของช่องเราด้วยซึ่งก็ขอสวัสดีครับก็ในวันนี้เนี่ยอย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยแล้วว่าเราจะมาเสนอนะครับผมวิธีที่สุคุนะอาจจะรอดพ้นนะครับผมจากการที่โดนดาบเพชฌฆาตได้ใช่ไหมเพราะว่าใน spoil ตอนล่าสุดซึ่งหลายคนน่าจะดูมาจากหลายๆช่องทางแล้วว่ามันเนี่ยมีช่วงสุดท้ายนะครับที่ยูจิรับสืบทอดดาบนี้มานะครับแล้วก็กำลังที่จะปักไปเข้าที่หลังของสุคุนะซึ่งแน่นอนว่าดาบเนี่ยคือโดนเนี่ยตายแน่นอนนะครับผมอะไรประมาณนี้แต่หลายคนเนี่ยก็จะมาค้านว่าเฮ้ยแต่ในตอนที่หลุดออกมาหรือว่า spoil ในตอนที่247เนี่ยสุคุนะเองก็โดนนะครับผมแต่ทำไมไม่ตายซึ่งต้องบอกก่อนว่าดาบเพชฌฆาตเนี่ยถ้าโดยความคิดส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบลามมากกว่านะครับผมคือถ้าสมมติโดนและรีบตัดในส่วนที่โดนเนี่ยออกไปเนี่ยก็จะสามารถหยุดยั้งนะครับผมการที่จะโดนดาบนี้ทำลายได้นะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยลองนึกถึงเทวีสุริยานะครับในเรื่องนารูโตะก็ได้ใช่ไหมที่ตอนนั้นเนี่ยไลคาเงะโดนนะครับผมถ้าปล่อยไว้เนี่ยคือมันก็จะโดนไปเรื่อยๆใช่ไหมไลคาเงะเนี่ยยอมตัดแขนออกนะครับซึ่งผมเลยมองว่าน่าจะเป็นอารมณ์เดียวกันนะครับผมสำหรับความสามารถของดาบเล่มนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีที่พี่ท่านหนึ่งเสนอมาเนี่ยก็ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์กับผมด้วยนะครับขอสัก300ไลค์เด้อพี่น้องสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมซึ่งวิธีแรกเลยนะครับผมที่มีโอกาสจะรอดคือสุคุนะเนี่ยไม่รับ damage ของดาบเองนะครับผมคือให้คนอื่นรับซึ่งแน่นอนว่าคนอื่นที่หมายถึงเนี่ยคือสุคุนะเนี่ยมันมี2ดวงวิญญาณใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็คือดวงวิญญาณของเมกุมินะครับผมแล้วก็ดวงวิญญาณของตัวเองนั่นเองนะครับผมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยให้ดวงวิญญาณของเมกุมิเนี่ยรับ damage ของโกโจไปแล้วนะครับผมซึ่งไม่แน่ว่าถ้าดวงวิญญาณของเมกุมิยังคงอยู่กับมันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะให้ดวงวิญญาณของเมกุมิเนี่ยรับ damage นี้ไปนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็วิธีที่2คือตัวดาบเนี่ยหายไปก่อนนะครับผมก่อนที่จะถึงตัวสุคุนะซึ่งณตรงนี้เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าดาบเพชฌฆาตมันเป็นของฮิกุรุมะใช่ไหมซึ่งถ้าฮิกุรุมะเองเนี่ยยังคงมีสติอยู่คือผลของดาบเนี่ยน่าจะยังคงทำงานอยู่นะครับแต่อย่างที่เราได้เห็นไปเลยนะครับว่าก่อนที่ตัวของฮิกุรุมะจะส่งดาบไปให้ยูจินะครับสภาพฮิกุรุมะเนี่ยค่อนข้างที่จะสาหัสเนาะเพราะว่าโดนสุคุนะเนี่ยเล่นงานไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าถ้า ตัวของฮิกุรุมะหมดสติไปนะครับก่อนที่จะถึงตัวสุคุนะนะครับนั่นหมายถึงดาบนะดาบจะหายไปหรือเปล่านะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นหัวข้อที่3นะครับที่พี่เขาได้เสนอมาคือเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมของดาบเนี่ยลดลงนะครับจากการที่ว่าถ้าโดนปุ๊บเป็นตายใช่ไหมกลายเป็นว่าบาดเจ็บสาหัสแทนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าดูจากตัวของฮิกุรุมะแล้วเนี่ยคือบาดเจ็บหนักใช่ไหมแล้วก็ดูจากดาบของยูจิที่ได้รับมาจากฮิกุรุมะเนี่ยคือขนาดมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผมมันก็เลยมีข้อเสนอนี้ขึ้นมาว่ากระดาบขนาดเล็กเนี่ยก็อาจจะทำได้เพียงแค่ว่าทำให้สุคุนะบาดเจ็บสาหัสก็เท่านั้นนะครับแล้วก็หัวข้อที่4เลยคือสุคุนะหลบได้นะครับผมหลบแบบว่าด้วยความเร็วของเขาอะไรประมาณนี้คือยูจิแทงวืดอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามาขนาดนี้แล้วถ้ามันยังหลบได้อีกคือหาจังหวะแทงได้ยากแล้วนะครับหัวข้อนี้โดยความคิดส่วนตัวคิดว่ายังน้อยอยู่นะครับผมยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะครับก็คือประมาณ 30-40% อะไรประมาณนี้แล้วก็หัวข้อที่5นะครับคือสุคุนะเนี่ยเอาอาคมใหม่ออกมานะครับผมที่อาจจะไม่เคยใช้มาก่อนนะครับทำให้รอดจากการที่โดนยูจินะครับผมในการแทงครั้งนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้น้อยนะครับสำหรับโดยส่วนตัวแล้วก็หัวข้อที่6นะครับผมคืออาวุธไสยเวทของสุคุนะอีก1ชิ้นนะครับผมนั่นก็คือฮิเทนนั่นเองนะครับผมที่เป็นเหมือนหอกอะไรประมาณนี้นะครับเอาออกมาเพื่อที่จะแบบว่าปัดป้องดาบเพชฌฆาตนะครับผมแล้วรอดออกมาได้นะครับซึ่งเนี่ยมันก็คือ6ข้อนะครับผมหรือว่า6วิธีที่สุคุนะเนี่ยมีโอกาสจะรอดจากการที่โดนยูจิแทงนะครับซึ่งถามว่าไอ้วิธีไหนมีความเป็นไปได้มากนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า1กับ2นะครับที่ผมให้แบบว่า 70-80% เลยนะครับผมแต่โดยเฉพาะอันที่1เนี่ยผมมองว่าให้ 90% เลยนะครับผมอันนี้เนี่ยคือโดยความคิดส่วนตัวนะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับผมแต่หัวข้อที่2เนี่ยก็น่าสนใจไม่ใช่เล่นที่ว่าความสามารถของดาบเนี่ยจะหายไปก่อนถึงตัวสุคุนะนะครับเพราะว่าดาบเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเล็กลงมากนะครับจากที่อยู่ในมือของฮิกุรุมะแล้วมันยาวใหญ่ใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าสรุปแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเทใจให้ไปหัวข้อที่1ซะมากกว่านะครับหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยหัวข้อที่3เนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่ว่าดาบเนี่ยอาจจะมีการลด damage ลงนะครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยตัวดาบเนี่ยลดขนาดลงนะครับจาก damage ที่ว่าสมควรตายใช่ไหมก็กลายเป็นบาดเจ็บสาหัสนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าตัวของดาบเนี่ยมีความสามารถที่มันคล้ายกับทางด้านเทวีสุริยานะครับไม่ว่ามันจะเล็กหรือมันจะใหญ่ถ้ามันแทงโดนจุดสำคัญหรือว่าโดนจุดที่ไม่สามารถตัดทิ้งได้นะครับอย่างเช่นลำตัวอะไรแบบนี้หรือว่าคออะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่ายังไงเนี่ยมันก็ไม่รอดนะครับผมแต่ถ้าแทงโดนมือโดนแขนเงี้ยมันยังตัดทิ้งได้แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหมโดยใช้ วิชาไสยเวทย้อนกลับส่วนตัวก็เลยคิดว่าหัวข้อที่3เนี่ยคือเป็นไปได้น้อยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าความคิดเห็นของเพื่อนๆพี่ๆแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับหัวข้อไหนมากที่สุดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับผมเพราะแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาละกันนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นเหมือนข้อไหนมากกว่ากันหรือว่าจะเสนอข้อใหม่ขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยประเด็นสำคัญในตอนนี้เลยที่มันหลุดออกมาเนี่ยก็คือประเด็นที่ยูจิเนี่ยจะสามารถแทงสุคุนะได้หรือเปล่านะครับผมไม่ใช่ว่าเดี๋ยวตอนหน้าพอเปิดมาปุ๊บตัดฉากนี้ออกไปนะครับกลับไปทางเคนจาคุแล้วก็ยูตะอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งตรงเนี้ยช็อต feel เลยนะครับผมอุตส่าห์ตั้งตารอใช่ไหมว่าเฮ้ยสุคุนะจะโดนหรือไม่โดนวะและโดนเนี่ยจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า <laughs> ช็อตไปชั่วครู่นะครับผมถ้าอาจารย์เนี่ยเล่นเปลี่ยนบทไปทางเคนจาคุนะครับแต่ถ้าถามผมจริงๆนะผมอยากให้ยูจิมันแทงโดนนะครับผมแต่ผลเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงก็ช่างนะครับผมเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยเริ่มหมั่นไส้สุคุนะแล้วเพราะมันเริ่มไม่สนใจตัวของยูจิมากไปแล้วนะครับผมก็อยากจะให้มันกลับมาสนใจพระเอกของเราบ้างนะครับเรียกได้ว่าโดนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยแซวว่าเป็นตัวประกอบหัวชมพูกันมาอย่างเนิ่นนานใช่ไหมเราก็อยากให้เขาเนี่ยเฉิดฉายนะครับในวงการบันเทิงบ้างนะครับไม่งั้นเนี่ยเป็นตัวประกอบตลอดไปเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวบทบาทจืดชืดตายเลยนะครับผมก็เลยแบบว่ามีใจเอาใจช่วยนะครับว่าอยากจะให้ยูจิเนี่ยแทงมันโดนสักทีเหอะเอาแบบว่าให้มันเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยถึงกูจะเป็นตัวประกอบเนี่ยแต่กูก็มีคุณค่านะอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะได้ไม่ต้องมาพูดด่ายูจิเนาะซึ่งเห็นมันด่ายูจิแล้วก็สงสารนะครับดูมันพูดดิฉันไม่สนใจแล้วไอ้หนูแกเนี่ยมันน่าเบื่อแกไม่เข้าใจหรือยังไงวะซึ่งทำยูจิเราเนี่ยเป็นเหมือนแมลงวันเลยใช่ไหมซึ่งหลายคนก็น่าจะเคยพบเจอกับไอ้การที่มีแมลงวันเนี่ยมาตอมอยู่ที่หน้าเราก็รำคาญนะครับเราก็เลยไม่อยากจะให้ยูจิหรือว่าพระเอกในเนื้อเรื่องของเราเนี่ยมันต้องมากลายเป็นแมลงวันในสายตาสุคุนะนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิธีการที่สุคุนะจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับว่าใครเลือกวิธีไหนหรือจะเสนอวิธีใหม่ขึ้นมาก็ได้นะครับถ้าน่าสนใจมากๆเนี่ยผมก็ขออนุญาตนะตรงนี้เลยนะว่าจะมาขยายต่อให้กับพี่ๆหลายๆท่านได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับว่าเฮ้ยในความคิดเห็นนี้เนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับผมตรงนี้นะขออนุญาตไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบนะครับผมเหมือนเดิมเลยขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้มีตรงไหนตกหล่นขออภัยด้วยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ยต้องบอกว่ายูจิแทงโดนมันสักทีเถอะนะ